ต่อ EP 2 ครับ ควงครับบัดนี้ มีเจ้าของหมดแล้วติ
แม่น เบิดแล้ว
ว่าสิข้ามลาวจักห้าบั้ง ปีหน้าตั๊ว หาออเดอร์ให้ บ่
โทรศัพท์อยู่ไส
ล่าสุดไม่พอขาย สั่งมาเมื่อคืนนี้ห้าบั้งครับ ข้ามลาวบ่พอขาย มีเจ้าของหมดแล้วนะจ๊ะ หางยังผลิตบ่ทันนะครับ โล 5 น้ำหนักหาง 3 เมตร 80 บ่ได้ไปเบิ่งเขาแห่ติ
มื้อแลง
มื้อแลงเขามีหมอลำบ่
แม่น ใบปอเนาะ
เอาใบปอบ่
ออกก่อน 2 ทุ่ม 100
บ่ ย่านเป็นใบหนาด เขาก็เปลี่ยนราคาตั๊ว ราคาเงินร้อนบั้งละ 5,500 ตั๊ว ก็คืนเงินเจ้าภาพเพิ่นไปบั้งละ 4,000
โอ้ สิไปคืนอัน 2,500 นี่แหม
ฮะ
บ่ 2,500
ผู้ใดเอา 2,500
นั่นเด้ หัวแดงอะ
เอาคือจั่งขายถืกแท้
โอ้ มันนั่นแหละ บ่โห บ่คูณแล้ว มันมาสองบั้งนี่ล่ะ
มาขายให้อ้ายนี่มาบั้งละ 3,500 ให้อยู่ ไม้หนวดครับ อันนี้ไม้หนวด นึกว่าสิโทรมานะ มีออเดอร์รับไม่อั้น